ลุย ผักกาด สบายดีพี่น้องวัสกุสุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องบัวเพียร Channel มื้อนี้ได้เมนูก้อยปลานิลพี่น้องก้อยปลานิลสดๆเลยพี่น้องเลย
Wow.
มีต้มพร้อมนี่พี่น้อง ต้ม ต้มไอ้หัวปลา ผักกินกับก็มีผักชีผักกาด แล้วก็ผักสลัดพี่น้อง มามาพี่น้องมามากินก้อยปลานิลนำกันมื้อนี้แซ่บๆโดดบ่เบาหลายใหญ่ห่างจวดโดดพี่น้อง มาระยับเข่าบ่ต้องนั่งไกล
Okay.
ลูกโหลดมีลูกโหลดพร้อมนี่พี่น้อง นี่ลูกโหลด ใส่เบิ่ง คำใหญ่ๆคำแรกแหกหมานหืม อุ้ยแซ่บพี่น้อง สุดยอดจริงเลยนะ ผักกาดหอม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม
มันยอดมาก
คนต้มลองคอก่อน โอ้โห น้ำต้ม นัวแซ่บ ผักกาดสอยผักกาดหินมันมีสองชื่อผักกาดอะไรนี่พี่น้อง แล้วแต่คนสิเอิ้น ลุยพี่น้อง อืม จวดขับทีนี้ ลูกโหลด ไปจับพี่น้องบน อืมต้มหัวปลาหัวปลานิล เนื้อมันแหละเอามาก้อยพี่น้อง อืม นัวเป็นนัวเลย หลักสี่ อืมผักชีงามดีพี่น้องอืม งามแฮง คุยกับปล่อยปลา ใส่ลูกโดดพร้อมพี่น้อง หมดคำสิบอก บอกเลยคำเดียวแซ่บ เลย ผักกาด ผักกาดหอมอุ้ยงามเลย ฟังเสียงสวนน้ำพี่น้อง มันสิมีเนื้อติดกลางน้อยหนึ่ง เอามาต้มพอได้สดน้ำ อืม นี่พี่น้อง ลุย มีเนื้อโบราณดอกไม่อวม พอได้แค่อยู่ แบบว่าเขาแล่เอาเนื้อมาเห็นนะพี่น้องมันก็จะมีเนื้อติดอยู่เล็กน้อยเขาแล่เอาเนื้อมาก่อยเลย
Okay.
โอ้ผักเลยยอด จวดจ้าดเลย เห็นมาแบบพริกเขียวนี่กับเผ็ดอยู่แล้วพี่น้อง เผ็ดอยู่หักบปานไหน มันจะมีเนื้ออยู่ประมาณเนื้อติดกลาง กินด้วยเมื่อไอ้กลางติดคอ ต้องระวังไหม กลางติดคอนี่งานเข่าแล้ว ลุย อืม ทำงานปลาสวด ปลาสวดเลยนี้ จุกๆเลยนะนี่พี่น้อง อืมผักชีงามดี โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เนื้อปลาเน้นๆเลย ลุย <laughs> โอ้สุดยอดเลยว่ะ สดมันตอนร้อนๆนี่ แซ่บ ลุย ลูกโดด อืม อุ้ยมันจะแซ่บคักแท้พี่น้องเอ้ยก้อยปลานิลสดๆ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก้อยปลานิล กับต้มปลานิล บ่เบิดเหลืออยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องก้อยก็เหลืออยู่ต้มก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ผักก็เหลืออยู่หน่อยหนึ่งโอ้ยมันน่ะแซ่บคักเลยดีพี่น้องสุดยอดจังซี่เลยนะโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยก้อยปลานิล ผมมีโอกาสได้เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่ามัน บ่สะดวกถ่ายปานใดพี่น้องเอ้ยในครัวมันค่อนข้างแคบนะก็เลยบ่ได้เฮ็ด เออบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนเฮ็ดพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮากาสิขอตัวลาไปก่อนเนาะก็ฝากพี่น้องจักหน่อยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำแน่เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี